คือหลุยไปออสเตรเลียตั้งแต่หลุยสองขวบแม่ชอบบอกว่าใครที่เป็นผู้หญิง
คนแบบนี้
ผู้หญิงต้องอดทนและต้องเก่งกว่าผู้ชาย ตอนหลุยเด็กๆเนี่ยหลุยเอาเงินหลุยทั้งหมดเนี่ยไปฝากแม่และเอาไปเล่นหุ้น ตอนนั้นหลุยอายุประมาณแปดขวบ
อืม
บอกพ่อเลยบอกว่าหลุยจะไปเป็นโบรกเกอร์
โอ้โฮ
และหลุยไม่ทำงานกับที่บ้าน
อืม ที่ผ่านมาก็มีความผิดหวังเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเหมือนกัน
อยู่ดีๆ ซี อี โอ ก็เสียชีวิตกระทันหันเลย และหลังจากนั้นอีกสองอาทิตย์ก็ไฟไหม้โรงงาน
ว้าย
ไฟไหม้โรงงานเนี่ยก็หมดไปสองร้อยกว่าล้าน
โอ้
ตกใจมากในตอนนั้น แล้วเราจะต้องการที่จะเพิ่มยอดให้เขาเร็วที่สุด ตอนที่จะเริ่มแบรนด์มาดามหลุยเนี่ยมีแต่คนบอกว่าอย่าทำ
กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับคุยแซ่บ VVIP ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เบนจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าหญิงแห่งวงการธุรกิจ บอกเลยว่าเธอเก่งทั้งด้านธุรกิจ ด้านบริหาร ด้านตัวเลข แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจอีกมากมาย ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้จักแน่นอน วันนี้นะคะจะพาไปรู้จักกับเธอว่าเธอมีทัศนคติยังไง แล้วก็เธอมีเรื่องราวแซ่บๆในชีวิตให้พวกเราได้เรียนรู้กันบ้างไหม ทำไมชีวิตถึงได้ปังขนาดนี้นะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณหลุยเตชะอุบลค่ะ หรือว่ามาดามหลุยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินชื่อแล้วก็ได้ยินถึงพี่มิกคือสามีตัวเองเนี่ยนะคะ พูดถึงคุณหลุยหลายครั้งมากๆ ได้เจอตัวจริงแล้วสมชื่อมาก แอบถามนิดนึง ถามตัวเลขจะผิดไหมคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณหลุย
ปีนี้สี่สิบสี่ค่ะ
ปีนี้ สี่สิบสี่
ใช่
จริงๆอายุใกล้ๆกันเลย แต่จะบอกว่าที่ผ่านมาคือเราเห็นคุณหลุยทำหลายอย่างมาก ถามอย่างแรกเลย ตอนนี้ธุรกิจที่คุณหลุยทำมีอะไรบ้าง
ก็คือทำเรื่องของก่อสร้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็มีเรื่องของลูกชิ้นทิพย์
อืม
นะคะ แล้วก็มีผลิตอาหารให้แบรนด์ Easy Go บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบรนด์มาดามหลุย
แค่ฟังแค่นี้ก็หลายอย่างแล้ว แต่ต้องบอกว่ากว่าจะทำกันแบบนี้เนาะ แล้วก็หลายๆเรื่องเชื่อว่าจริงๆแล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้พื้นฐานตั้งแต่เด็กก็น่าจะสำคัญมากๆเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหลายๆคนบอกว่า เอ่อ บางครั้งเด็กเลือกเองได้ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เลือกให้ แต่ว่าบ้านนี้จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่วางรากฐานให้ หรือว่าเราเป็นคนเลือกเองยังไงบ้างคะ
พ่อแม่วางให้หมดเลยทุกคน
อืม วาง
สี่คน ก็พ่อแม่ทำอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ ก็คือตั้งแต่เด็กพวกหลุยต้องไปดูงานมาตลอด ก็ไปทำงานกับเขาไปอยู่ในตัวเลขเขาอะไรอย่างเงี้ย แม่เป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องการเรียนหนังสือเยอะมาก
แปลว่าลูกๆทุกคนต้องเรียนเก่งแน่ๆเลย ได้สี่หมด
ใช่ค่ะ
มีวิธียังไงคะคุณแม่
กลับถึงบ้านก็คือทานข้าวกี่โมง อ่านหนังสือกี่โมง นอนกี่โมงนี่แม่รู้หมด ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ คือตอนเด็กๆจะอยู่กับแม่ที่เมืองนอกใช่ไหมคะ แม่ก็ชอบพูดบอกว่าเราต้องทำอะไรถึงที่สุด ถ้าเกิดกลับมาแม่จะถามทันทีเลยว่าสอบได้เท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะ สมมุติ เก้าสิบห้า แล้วห้าไปไหนอ่ะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าห้าอยู่ตรงไหน
<laughs>
แล้วผิดตรงไหนบ้าง แล้วแม่จะเป็นคนที่แบบหลุยโทรกลับไปหา
อืม
ครู และหลุยผิดตรงไหน ผิดตรงไหนต้องแก้ตรงนั้นให้ได้ อย่างนั้นนะคะ แม่เป็นคนแบบนั้นแม่ชอบบอกว่าใครที่เป็นผู้หญิง
คนแบบนั้น ค่ะ
ผู้หญิงต้องอดทน และต้องเก่งกว่าผู้ชาย
คุณ
เขาพูดอย่างนี้ตลอดซึ่งหลุยไม่ได้เก่งกว่าผู้ชายนะ
คุณแม่
แต่หมายถึงว่าเราพยายามมากกว่าผู้ชาย
คุณแม่ให้เหตุผลว่าอะไรเราต้องอดทนกว่า
หลุยคิดว่าแม่มาจาก เวลาที่ผู้หญิงกับผู้ชายไม่ไม่เท่าเทียมกันเลย I I think นะคะเขาเออยุคนั้นน่ะคือตอนเรียนหนังสือตอนที่
ยุคนั้นยุคยุคนั้น
holiday อย่างเงี้ยบางทีพี่ชายน้องชายเขาก็ไปเที่ยว
เที่ยว
แต่นี่นั่งอยู่ในออฟฟิศกับแม่
อ่า
ใช่ไหมคะทำ filing ทำการเงิน ดูนู่นดูนี่ แล้วหลุยก็ชอบบ่นว่า แล้วทำไมเขาไปเที่ยวล่ะ
แล้วทำไมเราต้องอยู่ตรงนี้เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ชอบบอกว่า ผู้หญิงต้องอดทนมากกว่าผู้ชาย ผู้หญิงต้องรู้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นแบบนี้
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นความพยายามดูดูจะไปทางตั้งใจเรียนเป็นแบบว่าสายสายเรียนเต็มที่เลยแต่จริงๆลึกๆแล้วเป็นคนชอบศิลปะ
ใช่ค่ะ
ชอบดนตรี
จริงๆแล้วเรื่องศิลปะเนี่ยมาจากแม่ด้วย เพราะเขาวาดรูปเก่งมาก แต่เป็นแม่เองที่บอกว่าห้ามเรียน
อ้าว
จริง
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเขาคิดว่าเราเราต้องทำธุรกิจในอนาคต เขาก็เลยบอกว่าต้องมีเบสของการเงินที่จะทำอะไรได้
จนถึงทุกวันนี้นะจะบอกว่า สิ่งที่คุณหลุยชอบก็คือศิลปะไปอยู่ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของมาดามหลุย
ใช่ใช่
ทุกผลิตภัณฑ์นี่คือออกแบบเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย จริงๆมันโอ้ยมันดีจังเลยอ่ะคือได้ทำในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ทำแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
คือธุรกิจมาดามหลุยเนี่ยเป็นธุรกิจที่หลุยคิดว่าใจรัก
ค่ะ
มากๆ เพราะว่าคือเราเริ่มเองตั้งแต่ต้น เราก็เลยได้ได้ใส่อะไรที่เราสนใจลงไป เราก็เลยได้ใช้เรื่องของเราวาดเราออกแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ทำหมด
คุณหลุยนะคะจบปริญญาตรีเนาะจากออสเตรเลียแล้วก็กลับมาต่อไทยนะคะเป็นปริญญาโทเนาะบริหารธุรกิจที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คือหลุยไปออสเตรเลียตั้งแต่หลุยสองขวบ แล้วหลุยก็จบปริญญาตรีการเงินจากที่นู่น พ่อก็กลัวว่าจะพูดภาษาไทยไม่ได้
ค่ะ
แล้วไม่มีคนไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีเพื่อนคนไทย ก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราต้องกลับมาเรียนโทที่
เมืองไทยนะ
ที่เมืองไทยนะ แต่เรื่องของเรื่องคือเรื่องจูงใจของหลุยที่สุดเนี่ย ไม่ใช่การเรียนนะ เพราะพ่อให้เงิน
อ่า
แต่ละ A ที่หลุยสอบได้เขาให้เงิน
อ่า
ใช่ไหมคะแล้วประเด็นคือเงินที่หลุยได้เนี่ยมันน้อยกว่าพี่หลุยเยอะ เหตุผลที่พ่อเลยพูดบอกว่าเรามือแค่นิ้วเรามี
มือเท่ากัน
มือเท่ากันนิ้วเท่ากัน แล้วทำไมหลุยไปสู้พี่ชายไม่ได้เพราะพี่ชายเรียนเก่งมาก เขาก็เลยให้เงิน
อืม
พ่อก็เลยรู้ว่าโอเคอะไรที่จะจูงใจหลุยมากที่สุดก็คือเงิน
<chuckles>
เขาก็เลยบอกว่า A แต่ละตัวเนี่ยเขาจะให้ทีละ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญหนึ่งพัน
อ๋อ
เหรียญ แต่ต้องให้มากกว่า ห้า ตัวนะ
ค่ะ
แต่หลุยจะเก็บยังไงหลุยก็หลุยสู้เขาไม่ได้ หลุยก็เลยเล่นหุ้น ตอนหลุยเด็กๆเนี่ยหลุยเอาเงินหลุยทั้งหมดเนี่ยไปฝากแม่ และเอาไปเล่นหุ้น ตอนนั้นหลุยอายุประมาณ
อืม
แปด ขวบ เพราะว่าเมืองนอกนมจะมาส่งอยู่ตรงหน้าหน้าบ้านใช่ไหมคะ
หน้าบ้านค่ะ
หลุยต้องไปเอานมแล้วนะ แล้วเวลาหลุยวิ่งขึ้นไปเอานมเนี่ยกลับมาเนี่ยมันก็จะมากับ
ค่ะ
newspaper
ค่ะ
ใช่ไหมคะ newspaper มาปุ๊บเปิดทันทีเลยว่าหลุยจะซื้อตัวไหน พอหลุยก็เลือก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 ทุกทีที่หลุยได้ A มานะ จะน้อยกว่าเขาก็จริงนะ หลุยไปซื้อหุ้นหมดเลย
อืม
จนกว่าหลุยเรียนจบปสิบสอง เข้าการเงิน
เป็นการเงินโดยตรงเลยคราวนี้
ไอ้พอร์ตที่หลุยมีหุ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเป็นชิ้นเป็นก้อน ก็เลยเวลากลับมาที่เมืองไทย พ่อบอกว่าเอ้ย เข้าศาสินนะ จะได้มีเพื่อน จะได้พูดภาษาไทยได้
ค่ะ
ตอนนั้นก็อ่านภาษาไทยไม่ออกเหมือนกัน เขียนก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่พอออกจากศาสินปุ๊บหลุยบอกพ่อเลยบอกว่าหลุยจะไปเป็นโบรกเกอร์
โอ้โฮ
และหลุยไม่ทำงานกับที่บ้าน
อืม
หลุยไปสมัครงานที่ไทยพาณิชย์ ไปเป็น marketing
อาไปทางนู้นแทน
ใช่ค่ะ ทำไปประมาณปีครึ่ง แล้วพ่อก็เลยซื้อโบรกเกอร์มาเลย
หมายหมายถึงว่า
อืมพ่อก็เลยซื้อบริษัทที่ทำโบรกเกอร์มาเลยทั้งอัน หลุยเลยเข้าไปบริหารโบรกเกอร์หลังจากนั้นอีกห้าปี
ยากไหมคะ
พูดจริงๆอายุแค่ยี่สิบห้า แล้วพ่อบอกว่าพ่อลงทุนละ หลุยต้องไปดู ในเมื่อหลุยก็อยู่ในโบรกเกอร์ หลุยก็ไปดู แต่ว่าหลุยบอกป๊าบอกว่าหลุยไม่มีเวลาเล่นหุ้นแล้วนะ คือหลุยต้องไปนั่งดูคนแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อบอกว่าเป็นการเรียนรู้แต่เขาขู่หลุยเขาบอกว่าคราวนี้หลุยต้องอ่านภาษาไทยให้ออกแล้วนะ
อืม ว่า อา
อ่านไม่ออกเข้าคุกนะ นี่
อ่านไม่ออกเข้าคุกนะเพราะว่ามันสำคัญนะเอกสารทุกอย่าง
<laughs> อันนี้อยู่ในโบรกเกอร์แล้วนะ เพราะมันสำคัญแล้วนะ เซ็นอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเราถนัดเรื่องเงินแต่บไปไปบริหารคน ความยากง่ายมันอยู่ตรงไหนคะ
บริหารคนยากตลอดอยู่แล้วแหละ หลุยว่านะ
เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่ะลูกชิ้นด้วยมาดามหลุยด้วยคือแต่ละคนแต่ละ
คือถือว่าเป็นนักลงทุนดีกว่า หลุยบริหารหลักทรัพย์มาประมาณ ห้า ปี หลุยออกมา คราวนี้หลุยก็บอกทุกคนบอกว่า เฮ้ย หลุยอยากเป็นนักลงทุน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ตอนนั้นหลุยก็ พอเก็บเงินได้นิดนึง แล้วหลุยก็มี มีลูกใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นนักลงทุนอีกประมาณ หกเจ็ด ปี แล้วคราวนี้ค่อยค่อยกลับมา take บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ แล้วค่อยมาค่อยมาลงทุนเป็นของตัวเอง
คือคุณหลุยได้อยู่อยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็เล็งเห็นแล้วว่าบริษัทไหนที่มันน่าลงทุนถูกไหมแล้วสุดท้ายก็มาตัดสินใจที่ที่ไหนนะคะ
ไททันและโกคอนเป็นสองบริษัทอยู่ในตลาดค่ะ
สองบริษัท ก็มาเป็นของตัวเองละแล้วก็มาดูแล
ก็เป็นผู้ถือหุ้นที่ manage อยู่ มันเป็นของทุกคนแหละ ของผู้ถือหุ้นทุกคนค่ะ ใช่
แล้วเวลามาบริหารตรงนี้จริงๆมันยากกว่าที่คิดไหมคะ
คือจริงๆแล้วในใจหลุยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจเนาะแล้วหลุยเป็นคนขี้กลัวด้วยแหละ
อืม ค่ะ
หลุยก็เลยแบบชอบนึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเอาแบบ management เก่งๆ ซี อี โอ เก่งๆ ทุกคนมาวางไว้แล้ว everything is going to be fine but it's not going to be fine
อ้าว
ไม่ได้
ค่ะ
คือ I think เราต้องเข้าไปดู แล้วเราต้องไปตรวจสำหรับใครที่จะเริ่มธุรกิจจริง ๆ ที่ดูอยู่วันนี้ คือแบบต้องกล้าตัดสินใจต้องกล้าทำแล้วมันต้องเป็นการตัดสินใจของตัวเอง อย่าให้คนอื่นน่ะตัดสินใจอะไรที่เราไม่แน่ใจตอนนั้นน่ะอืมตอนที่จะเริ่มแบรนด์มาดามหลุยเนี่ย
ค่ะ
มีแต่คนบอกว่าอย่าทำ
ทำไมอ่ะ
เขาจะบอกว่าเรางานเยอะอยู่แล้ว และเราจะไปทำอันนี้ขึ้นมาทำไม
อืม
แต่ว่าในใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยากทำมาตั้งตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรอยู่แล้วหลุยบอกทุกคนว่าสินค้าของมาดามหลุยต้องไม่แพง แบรนด์มาดามหลุยต้องจับต้องได้ เรามาทำธุรกิจนี้เรื่องสกินแคร์เนี่ย เราไม่ได้หวังว่ามันจะไปโตเท่าธุรกิจอื่นของเรา เราเน้นว่าของเราทุกอันเนี่ยมีคุณค่า
อืม
และมันจะมันจะต้องทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น เราถึงออกมา
อา เราก็อยากจะอยู่ไปยาวๆอยู่ยาวๆอันนี้คือธุรกิจของมาดามหลุยแต่ฟังอย่างนี้นะก็อ่ะเรียนเรียนจบได้ทำงานที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
happy เนาะได้ทำอันนู้นอันนี้แล้วก็สินค้าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากทำมาตั้งแต่แรกดูเหมือนจะ happy แต่จริงๆเชื่อไหมว่าที่ผ่านมาก็มีความผิดหวังเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเหมือนกัน
อยู่ดีๆ ซี อี โอ ก็เสียชีวิตกระทันหันเลย และหลังจากนั้นอีกสองอาทิตย์ก็ไฟไหม้โรงงาน
ว้าย
ไฟไหม้โรงงานเนี่ยก็หมดไปสองร้อยกว่าล้าน
โอ้
เราก็ตกใจก็คือตั้งแต่ตั้งแต่เดือนประมาณเดือนสิบเอ็ดถึงตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะแบบทำงานทุกวัน เพราะเราต้องการที่จะรู้ว่าเฮ้ยแล้วบริษัทนี้มันจะกลับมายังไงถูกไหมคะตอนนี้สิ่งที่เขามีเขาก็มีลูกชิ้นทิพย์กับ Easy Go ซึ่งเป็นสองธุรกิจที่กำไรอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่อันที่กำไรหลักของเขาซึ่งเป็น แพคเกจจิ้งเนี่ยหายไปเลย
อ
นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง
ืม
ตกใจมากในตอนนั้น แล้วเราจะต้องการที่จะเพิ่มยอดให้เขาเร็วที่สุดทำยังไงเนี่ย ก็มีความเฮงนะ
ค่ะ
เพราะกลายเป็นว่ามาดามหลุยเนี่ย กลายเป็นบูม
ดี อ่า
โดยที่ไม่มีใครเจตนาว่ามันจะโตเร็วได้ถึงขนาดนี้
แต่เอาจริงๆคือพอฟังอย่างเงี้ยเหมือนกลับมาได้เร็วเหมือนกันนะคะว่าแบบเออกลับมาทำตรงนี้ต่อมันทำยังไงให้มันกลับเร็วบางคนสองปียังไม่กลับเลยนะใจ
คือมันมันมันไม่ได้กลับเร็ว คือสิ่งที่หลุยกำลังอยากจะพูดคือ ถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยหลุยคิดว่ามันก็คงไม่ดี
อืม
เพียงแต่ว่าเราก็คิดว่าเราจะ restructure บริษัทนั้นเลย โดยที่เอาแบรนด์มาดามหลุยเนี่ยใส่เข้าไปในบริษัทนั้นให้เขาเลย ก็เลยกลายเป็นว่ามาดามหลุยเนี่ยจะเข้าไปในบริษัทนั้นขึ้นมา แล้วบริษัทนั้นก็คือหลุยคิดว่ากลายเป็นรอดเลยดีเลยดีกว่าเดิมอีกด้วย
อืม happy เลย
ดีกว่า packaging ด้วย เพราะรายได้เขาดีกว่า
เรื่องเลยก็คือคุณหลุยอะใช้หลายแบรนด์หลายแบบมากๆแต่ยังไม่เข้ากับหน้าตัวเองถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะช่วงโควิดก็คือเป็นช่วงที่เริ่มทำ
ช่วงโควิดคือช่วงที่เราอยู่บ้านไงแล้วเรามีเวลาคิดว่าเราเรามาทำอันนี้ดีไหม
ค่ะ
ตอนนั้นนะยิ่งใส่มาสยิ่งใส่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีผื่นมันมีผื่นแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกสเตียรอยด์ซึ่งเราก็ไม่อยากจะใช้ใช่ไหมคะ
ยิ่งใช่
คราวนี้เนี่ยเราก็เลยไปคิดเรื่องอาม่าเรา ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตกตกอ่าอะไรว่าอะไรอะตก wall คือคือแม่เป็น
ตกกำแพง
แม่ก็ดุไงใช่ไหมหรือมีพี่น้องสามคนผู้ชายเราซนหมดทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เราจะชอบไปตกปลาเพราะบ้านอยู่ข้างๆทะเล
อ่า อืม
ใช่ไหมคะ แม่ก็กลัวว่าจะตกน้ำเวลาแม่ออกไปทำงาน แม่ล็อกประตูคราวนี้พอออกประตูไม่ได้เราเลยปีนกำแพงกัน
ค่ะ อ่า อ๋อ
ปีนกำแพงเพื่อที่จะไปตกปลาคราวนี้เนี่ยมีวันหนึ่งเนี่ยกำลังเกาะอยู่ข้างทางแล้วแม่ดันกลับบ้านพอดี <laughs> ตกใจมากไถลงมา
ไถลงมา
ไถลงมาแล้วหน้าก็เลยไปขูด
ว้าย
ไปขูด I'm not saying ว่าขูดเล็กๆนะหรือหมายถึงว่าหลุยขูดแบบหนึ่งชั้นลงมาทั้งอันอ่ะบน
ค่ะ เยอะเลย
sandstone อ่ะแล้วคือหน้ามันคือ
ว้า
ผิวมันหายไปหลาย
ย
เป็นหลักเซนอ่ะ
คือขูดอ้าย
พอดีอาม่าหลุยแม่ของแม่อยู่อีกทีนึงอ่ะเขาก็มีบัวหิมะ
ค่ะ อืม
เขาทาให้หลุยทุกวัน
อืม
คิ้วหลุยโดนฝั่งนี้นะหลุยไม่เคยมี
ไม่มีแผลเลย
ไม่มีแผลเป็นเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นชัวชัวคือมันน่าเกลียดน่าเกลียดมาก
ชัวร์ อืม
และหลุยไม่เป็นเลยหลุยเลยเอาคิดเรื่องบัวหิมะเนี่ยมาเป็นอ่า
เป็นสารที่เอามาใส่ในนี้
มาเป็น มาเป็นสารที่ใส่ในนี้โดยที่ไม่ใช้สเตียรอยด์
แล้วไปไปยังไงหมายถึงไปคิดค้นยังไงให้มันไม่มีได้
ก็คือเราก็คุยกับพวกโรงงานโทรไปคุยกับเมืองนอกบอกว่าเราต้องเอาสารสกัดไอ้อะไรพวกนี้ออกให้หมดเลยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เอาอย่างอื่นเข้ามาเพื่อชดเชยเรื่องสเตียรอยด์ออก
แล้วตัวนี้จริงๆที่ที่คุณหลุยทำตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะที่เป็นมาดามหลุย
ตอนนี้เนี่ยคือเรื่องของ cleansing serum คือ Snow Lotus twenty-four Gold Cleansing Serum อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าทุกคนไปบำรุงแต่ผิวถูกไหมคะคุณเบนคือเขาอะไรล้างหน้าก็ได้แต่
ค่ะ ถูก แต่ผิวนี่คือต้องแบบเต็มที่
แต่ต้องไปบำรุงผิว ประเด็นคือตอนที่เราล้างหน้าเนี่ยนะคะ คือตอนที่เราทำร้ายผิวเรา
ทำร้ายเลยเหรอคะหมายถึงว่ามัน่จะทำให้หน้าเราแห้งทำให้หน้าเราแบบ
ใช ใช่ คือเราล้างเมคอัพเราล้างทุกอย่างออกนั่นเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเราล้างสิ่งที่ดีออกไปด้วย
อื
so ทุกทีที่เราล้างหน้าแล้วมันแบบเอียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ม
คือมันทำร้ายผิวเรา ก็เลยบอกว่าจะทำ cleansing serum ซึ่งเป็นบำรุงและล้าง at the same time ขึ้นมา
ฮะ
ค่ะ แล้วก็มากกว่านั้นคือหลุยกลัวฝ้ามาก เพราะว่าหลุยแบบโดนแล้วหลุยเป็นฝ้าง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
หลุยก็เลยบอกว่าต้องใส่อะไร ซึ่งตอนนี้ใน Snow Lotus Cleansing Serum มีสารชื่อ M M S H White
อืม
that one เนี่ยมันจะช่วยเรื่อง pigmentation จุดด่างดำฝ้ากระตอนที่เราล้างหน้าด้วย so that's why เราเรียกว่าเป็น cleansing serum
อ่า ซึ่งคือตัวนี้
ใช่ค่ะ
นี่ ตัวนี้นะคะ ใสๆแบบนี้ แต่ว่าข้างในมีเป็นแบบทองทอง
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยนะคะ ไม่อยากจะบอกเลยฉันใช้อยู่ที่บ้าน
ใช่ไหมคะ
<laughs> ขี้โม้ป่ะ <laughs> ใช้ค่ะ
Thank you พี่มิกเอาไว้ให้ใช่ไหม
ใช้ ใช่ค่ะ คุณสามีเอามาให้ใช้แล้วบอกว่าลองสิ เพราะว่าคุณหลุยบอกว่าดีมาก แต่ว่าคือตัวส่วนตัวเบนนะ เบนเป็นคนไม่ชอบล้างหน้าแล้วเอียดเลย ซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นเลย ก็คือใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันแบบ คือต่อให้เช็ดหน้าออกไปหน้าก็ไม่เอียดอะ หน้าก็ยังนุ่มๆอยู่อ๋อ
เออ ใช
นี่คือ่คำตอบมันมีเซรั่มอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็คืออ่ะช่วยเรื่องเอ่อจุดด่างดำด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวเดียวก็ได้แล้วเหรอคะ หมายถึงว่าเราต้องใช้กี่ตัว
คือคือหลังจากเราล้างหน้า obviously เราต้องทาครีมถูกไหมคะ
อ่ะถูกค่ะ
ตอนแรกเนี่ยหลุยทำแต่เซรั่มอันนี้ cleansing serum ขายไปแล้วเกือบ สามแสน กว่าขวดอะค่ะ
โอ
เกิน สามแสน
้
กว่าขวด คือเพราะว่าคนเห็นว่า
มันได้ผลนะ
มันได้ผล
อืม
มันได้ผลจริงๆ คือการที่เราเขียนว่ามันเป็น glass skin อยู่ตรงนั้นน่ะ คือมัน glass skin จริงสำหรับหลุยนะคะ because I ใช้ประมาณ สาม วัน หลุยจะรู้สึกว่าผื่นหลุยมันจะหายจางมันมันจะคามลงมา
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของหน้าจะกระจกเงาประมาณ เจ็ด วันสำหรับหลุยนะคะ
ก็เลยมีครีมอีกหนึ่งตัวที่ผลิตขึ้นมา
ใช่ค่ะ ก็คือก็คือครีมอันนี้อะค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้เป็นครีมเพื่อตอบโจทย์เรื่องอะไรคะ
คือเราขายเซรั่มล้างหน้าเนี่ยเยอะมากซะจนลูกค้าทุกคนเนี่ยก็เลยถามเราว่าอยากบำรุงต่อและอยากได้บัวหิมะไปบำรุงต่ออะค่ะ
อ่า
แล้วก็เลยเอาถึงเวลาที่ครีมจะต้อง launch แล้วอะค่ะ ก็เป็นครีมที่บำรุงมากๆ มันเป็นครีมที่แน่น
ค่ะ
แน่นมากแต่แน่นแบบมันมันมันไม่มันไม่ไหลเลยอะค่ะ
นี่ อ่า เข้มข้น
เข้มข้นมากแต่สิ่งที่ดีของเขาคือความเข้มข้นของเขาทาลงไปปุ๊บซึมเลย
ค่ะ
คุณเบ้นลองแล้วนี่ใช่ไหมคะ
ขอลองอีกทีโชว์นิดนึง โอเค เดี๋ยวมันจะลอง อู้มันข้นจริงๆนะ
มันข้นแต่มันมันซึมเร็วมาก มันเบามากอะแต่ว่ามัน
ใช่ มันชุ่มชื้นแล้วมันก็ซึมเร็ว
มันชุ่มชื้นแล้วมันซึมเร็ว
ให้ดูเห็นเห็นเลยนะ มือสองข้างไม่เหมือนกันแล้วอะดูดิความชุ่มชื้นอะเห็นเห็นเลยนะเนี่ย
สิ่งที่ดีสำหรับครีมอันนี้เนี่ยมันจะมี two patent technology อยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ
อันนึงเนี่ยที่เราใส่เข้ามาคือเขาเรียกว่า Delentigo this one เนี่ยลดจุดด่างดำโดยเฉพาะจากสวิตเซอร์แลนด์ และอีกอันนึงเนี่ยคือชื่อ
อืม
Dermaclara คือลดการระคายเคือง
ค่ะ
อันนี้มาจากเกาหลี
สารสกัดแต่ละตัวเป็นเชื่อว่าเลือกมาแบบ
ใช่ค่ะ คือเรื่องมากจริงๆ แล้วก็เราใส่ทุกอย่างที่เราคิดว่าใส่มากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ
คือใส่ที่ที่สุดเท่าที่จะ
สุด
เพราะเราใช้เองเรายอมทิ้งครีมกระปุกละแสนค่ะ
สุดของ <chuckles>
ให้แม่บ้านนะคะ
ใช่
เพื่อที่มาใช้ครีมตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันต้องดีที่สุดสำหรับเราก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถึงจะเอาไปให้ทุกคนได้ใช้กัน
ใช
แล้วตอนนี้ที่น่าตื่นเต้นมากๆคืออะไรรู้ป่ะ
่
มีอีกหนึ่งตัวที่คุณหลุยยังไม่ได้บอกใครเลย แล้วก็มาบอกรายการเราเป็นคนแรกว่าจะมีลูกลูกสาวคนใหม่
ใช่ค่ะ
จะคลอดออกมาแล้ว นี่คืออะไรคะอันนี้
Sunscreen
กันแดด
เชื่อไหมว่าหลุยไม่กล้าใช้กันแดดของยี่ห้อไหนเลย เพราะว่าหลุยใช้แล้วหลุยแพ้
แม้แต่กระทั่งที่เขาบอกว่าสำหรับคนแพ้ง่ายก็ยังใช้ไม่ได้
ใช่
อืม
หลุยแพ้ซะจนหลุยกันแดดอันเดียวที่หลุยใช้คือหลุยไปแย่งของสามีใช้ เพราะสามีไปซื้อจากหมอหมอคลินิก
อ่า ค่ะ
แล้วก็สามีก็แพ้ง่ายเหมือนกันไง
อืม
หลุยก็จะไปแย่งบีบของเขาใช้ทุกวัน
ค่ะ
สิ่งที่หลุยชอบอันนี้เนี่ยคือป้องกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ
อืม
แต่ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เพราะว่าเขามี
อืม
สารชื่อ Pollustop อยู่ข้างในก็คือกัน
ป้องกันมลภาวะอื
pollution ด้วยอะค่ะ
ม นี่ฟังแล้วตื่นเต้นเลยนะ เพราะว่าเคยคิดจะหาซื้อสเปรย์หรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถป้องกันไอ้ พี เอ็มสองจุดห้าได้อะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันอยู่ในนี้แล้ว
อยู่ในนี้ แต่เจ๋งกว่านั้นอีกมีอีกเรื่องหนึ่ง
คือ
คือหลุยเป็นคนที่ชอบอ่านเยอะ
ค่ะ
เรื่องถ้าหลุยอยากจะไปผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เรื่องของ sunscreen gets absorbed
อืม มันซึมเข้าไปค่ะ
ดูดเข้ามา ในผิวหนัง แล้วก็ทำให้แปรปรวนในฮอร์โมนนะคะ
เหรอ หมายถึงว่ากันแดดมันจะซึมเข้าไปในร่างกายเรา แล้วทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเรามัน มัน มันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ค่ะ หลุยก็เลยไปดูว่าสารอันไหนอ่ะที่เมืองนอกอ่ะ
ค่ะ
เขาพูดกันว่าอันไหนสารอันไหนที่เขาบอกว่ามีปัญหา
มันจะเป็นแบบนี้อืมก็เลยเอาออก
ใช่ค่ะหลุยเอาออกหมดเลยสี่อัน
นั่น เขียนให้รู้ๆเลยว่าฉันเอาออกแล้วนะ
และเขียนให้รู้แล้วด้วยค่ะ
เฮ้ย
หลุยก็เลยเขียนออกไปแล้วหลุยเลยเข้าใจว่า หลุยก็เลยไปถามทุกคนนะคะว่าสารพวกนี้มันแปลว่าอะไรแล้วแล้วการที่เราเอาออกเนี่ยเราต้องชดเชยกับอะไรบ้างเพื่อที่จะเป็น
ค่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ได้ได้มาว่า some of the um, สารบางอันเนี่ยอยู่ที่พวกประเทศสแกนดิเนเวียหรือคิดว่าเขาน่าจะ
อืม
careful ที่สุด
ค่ะ
เขา prohibit เขาไม่ให้ใช้
อา ก็
สารบางสารแล้ว
ค่ะ
นะคะ ซึ่งหลุยก็เลยไปดูของเขาว่าเขาไม่ให้ใช้อะไรอเมริกาว่าไง
ค่ะ
ออสเตรเลียว่าไง นิวซีแลนด์ว่าไง อะไรที่มีปัญหาหรือว่ากะที่จะมีปัญหาในอนาคตไม่ได้มีหมดทุกอันนะคะแต่ว่ามีแนวโน้ม
ค่ะ
แต่มีแนวโน้มแต่ว่ายังไม่ได้พูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช้ไม่ได้หรือเอาออกหมดเลย
อืม ค่ะ เพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
คือป้องกันตั้งแต่ต้นทางเลยดีกว่า
เราอยากทำ
<chuckles> เราจะทำ
เพราะว่าเรา หลุยอยากจะรู้ว่าหลุยบีบใส่ลูกหลุยหลุยโอเคอะ
อาถูก
ถูกไหมคะ ถ้าเราเราไม่ใช้เองเราจะให้คนอื่นใช้ได้ยังไง
ถูก เนี่ยน่ารัก ตรง เนี้ย
But I need you to try this one
มา
มันเจ๋งมากจริงๆตะกี้ครีมตะกี้ครีมโอเค
เอาข้างนี้ได้เมื่อกี้ครีมข้างนี้ค่ะ โอ้ ครีมยังนิ่มอยู่เลยอะ มือฉันยังนิ่มอยู่เลยอะเธอ นี่
ช่วยลองทาเข้าไปนะ แล้วรู้สึกยังไง
อุ๊ย เย็น เย็นแล้วก็ซึมไปเลย คุณไม่มีคราบแบบไม่มีรอยคราบขาวๆ แล้วก็ซึมไปเลยด้วยความรวดเร็ว
ไม่เหมือนไม่ได้ใส่ไหมแล้วไม่มีก่ลิ่น
ใช ไม่มีกลิ่นด้วย
คือเวลาทา sunscreen ไปเนี่ย ปัญหาของมันที่หลุยไม่ชอบนะ
ค่ะ
คือกลิ่นเหม็น
อ่ะ
แล้วว่าลำกลิ่นเหม็นมันติดอยู่ตรงหน้ามันน่ารำคาญมาก หรือถ้าเกิดมันมีความรู้สึกว่าหนัก และก็เหนียว แล้วก็ขาววอกอันเนี้ยมันจะน่ารำคาญมากไม่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
อันนี้คือทาลงไปปุ๊บเนี่ย เหตุผลที่มันชื่อ ethereal veil
ค่ะ
veil คือเราไม่รู้สึกเลยว่ามันอยู่ตรงนั้น
อ่า
นะคะ เราจะไม่รู้สึกเลยว่าเป็นแบบนี้
ทาไปแล้วไม่รู้สึกเลยว่ามันมีอะไรเคลือบหน้าฉันอยู่
ทาไปแล้ว แล้วมันมันเบาเบาหน้าเรามาก
เบา
แล้วแต่งหน้าและติดหลังจากนี้อะค่ะ
อ่า แต่งหน้าก็ติดด้วย พูดมาขนาดนี้แล้วเชื่อไหมทุกคนอยากจะกดซื้อแล้วคุณค่ะ <laughs> อยากกดซื้อตั้งแต่เซรั่มล้างหน้าแล้วอะช่วยบอกโปรโมชั่นดีๆให้เราได้ไหมคะวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยคือเซรั่มกับครีมอะค่ะ หรืออยากจะให้ลองทั้งสองอัน แล้วก็ให้เป็นของขวัญเป็นเซรั่มกลายเป็นสองขวดนะคะ
ค่ะ
ธรรมดาแล้วถ้าเกิดเซรั่มสองขวดแล้วก็ครีมกระปุกหนึ่งเนี่ยจะเป็นมูลค่าประมาณ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ เราลดครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ครึ่งครึ่งเลยนะคะ
ครึ่งครึ่งเลย
เป็นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้สามอย่างค่ะ
ได้สามอย่างเลยก็คือจากปกตินะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อเซรั่มล้างหน้าหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ครีมหนึ่งกระปุกเนี่ยนะจะ สองพัน กว่าถูกไหมแต่ว่าวันนี้คุณหลุยให้เซรั่มไปสองรวมกับครีมอีกหนึ่งจากปกติแล้วเนี่ยมัน สามพัน กว่า วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ค่ะ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
นี่
ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอยากให้ทุกคนลองดูอะค่ะ
อยากให้ลองว่าเป็นยังไงบ้าง เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะคะ โทรไปที่ไหนคะ
ศูนย์สอง นะคะ หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ
หรือว่า ไลน์ แอด
Line at at snowlotus underscore mdl นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
นะจริงๆถ่ายรูปไปก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ทันถ่ายรูปเอาไว้เลย สแกน คิว อาร์ code นี่คือ work ที่สุดนะ ส่งฟรีด้วย เก็บเงินปลายทางได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดค่ะ
คือเบนจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของคุณหลุยนะ ไม่อยากให้ตัดสินใจนานเลย อยากให้รีบซื้อเลย เพราะว่าเชื่อเรานะ ทุกอย่างที่เขาคิดมาแล้วอะคือเขาทำให้ตัวเองใช้ก่อน แล้วเขาอยากให้คนอื่นใช้แม้กระทั่งลูกตัวเองใช้ได้นี่แสดงว่ามันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเราไว้ใจสุดๆแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะสามชิ้นจาก
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย นะคะ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
รีบกดเลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นโปรโมชั่นของคุณหลุย ขอถามอีกนิดนึงนะคุณหลุย ภูมิใจในความสำเร็จในการทำมาดามหลุยขนาดไหนคะ
คือหลุยว่าอันนี้เป็นธุรกิจแรกที่หลุยเริ่มมันตั้งแต่ต้น
ค่ะ
นะคะ คุณเบนซ์คือเรามาจากด้านเป็นนักลงทุนถูกไหมคะ เราก็ไปลงทุนซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เราลงทุนคือคนอื่นสร้างมา
ค่ะ
แต่อันนี้คือเราเราเริ่มตั้งแต่ต้นเลย แล้ว at the end เนี่ยมัน มันรายได้มันโอเค กลายเป็น support ธุรกิจอื่นของหลุยได้ ก็เลย actually ภูมิใจมากของกับกับแบรนด์นี้ค่ะ
นี่ไง คือเวลามันเริ่มต้นตั้งแต่แรกเริ่ม เราจะรู้สึกภูมิใจมากๆกับมันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ และหลุยชอบเวลาทุกคนบอกว่าอย่าไปทำ
อ้าว
แล้วเราทำแล้วมันได้ไงมัน
เนี่ยมันคือความสำเร็จ
ใช่ใช่
อืม อันนี้คือหนึ่งความสำเร็จเนาะ มาดามหลุย แต่ต้องบอกว่าอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะไปรวมกันยังไงเนาะ มาดามหลุยไปสนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอล
อันนี้มันเกิดขึ้นมาในการที่ว่าทุกแบรนด์เนี่ยก็ต้องไปสนับสนุนจะมีพรีเซนตงพรีเซนเตอร์มีนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบรนด์นี้เนี่ยเราอยากจะ give back มากกว่า ถือว่าเป็นการ
อืม
give back ให้กับสังคม
อืม
เรา make a difference ยังไงกับคนไทยได้บ้าง especially ผู้หญิงคนไทย
อืม อืม
นะคะ แล้วหลุยคิดว่าเรื่องของกีฬาเนี่ยเป็นอะไรที่ผู้หญิงคนไทยไม่ได้รับความสนับสนุนพอ
อ๋อ เราก็เลยเห็นช่องตรงนี้เนาะ
แล้วก็เลยจะไปสนับสนุนเรื่องนี้ค่ะ
อา แต่มีคนกระซิบเบ้นมานะ บอกว่าจริงๆแล้วอะที่ไปสนับสนุนเพราะว่าได้นั่งดูวอลเลย์บอลกับสามีแล้วก็สนุกดี
ใช่ คือเขาชอบดูใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราดูด้วยเนี่ย เขาก็บอกว่าเราต้องดันให้เขาขึ้นมาเป็นระดับโลกให้ได้นะ คือคนไทยนะ ผู้หญิงเก่งมาก
เก่งนะ เราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะ ต้องบอกว่าจริงๆหลายๆคนรอให้มีคนสนับสนุนคนเก่งๆเหมือนนักกีฬากีฬาเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยทางคุณหลุยสนับสนุนนักกีฬาแล้ว เราก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนคุณหลุยกลับเหมือนกันนะ ให้คุณหลุยบอกโปรอีกสักรอบได้ไหมคะ
สาม กระปุกนะคะมีเซรั่มสองขวด
ค่ะ
แล้วก็ครีมกระปุกหนึ่งธรรมดาแล้ว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่ว่าในในนี้เราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ได้ไป สาม อันที่หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ
คุ้มไหมก่อน อ่ะพูดตรงๆ ปกตินะ เซรั่มล้างหน้า หนึ่ง ขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ใช่ไหมคะ แล้วก็ครีมบำรุง Snow Lotus The Cream เนี่ย หนึ่งกระปุก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แค่ สอง กระปุกเนี่ยคือ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าวันนี้นะ ให้เซรั่มล้างหน้าไป สอง ครีมอีก หนึ่ง จาก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะคะ โทรไปที่ไหนนะคะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หรือ แอดไลน์ที่ at snowlotus underscore mdl หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
นะ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง ชำระบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะ เราต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เยอะนะคุณขา เห็นแบบนี้ใช้ได้กี่เดือนคะ
ประมาณประมาณ สี่ เดือนนะคะ
ประมาณ สี่ เดือน คุ้มนะ สี่เดือนพันเก้าร้อยห้าสิบ
คม ไม่คือจริงๆแล้วสำหรับรายการนี้แล้วเราออกแบบนี้คือหลุยก็เราไม่ได้กะที่จะกำไร แต่เรากะที่จะอยากจะให้ทุกคนมาลอง
ลอง วันนี้รายการคุยแซ่บ วี วี ไอ พี นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณหลุยมากๆเนาะ มาแชร์ประสบการณ์ความน่ารักของการ การสอนของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่วันนี้มีมาให้ด้วย ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวรอเลย รอเลยกันแดด แต่ว่า body cream นี่คือมาแน่นอนใช่ไหม
มาแน่นอน
อีกนานไหมคะ?